สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า นะคะ เพราะว่าช่องนี้ไม่ได้มีดีแค่การดูดวงนะ ยังมีเนื้อหาสาระคอนเทนต์ดีๆที่อยากจะเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ วันนี้นะแจงไปหาคอนเทนต์มานะคะ เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาการทะเลาะกัน คือต้องบอกว่าเนื้อหาเนี่ยแปลมาจากคุณแมทธิวฮัสซี่ แต่ก็ไม่ได้เอามาตรงๆเลยนะ เพราะว่าความรู้สึกว่าแบบมันไม่สามารถจะใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคนไทย ขอเอาจากประสบการณ์ส่วนตัวรวมไปถึงที่ฟังฟังมา มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะ อิงกับ reference กับของคุณแมทธิวฮัสซี่ Love Coach นะคะ เขาบอกว่าวิธีการที่เราเนี่ยจะสามารถแก้ไขปัญหาการทะเลาะกันกับคนรักของเราได้เนี่ยค่ะ มีด้วยกัน สาม ข้อด้วยกัน คือคนเราเนี่ยค่ะ เวลาคบกันอะยังไงอะมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่เป็นไปตามต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเนี่ยเกิดมายังนิสัยไม่เหมือนกันเลย แฝดยังมีเรื่องทะเลาะกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นคนรักก็เหมือนกัน ยังไงการที่เราจะคบกันนะคะมันเหมือนเป็นการปรับความเข้าใจ แต่เวลาที่มีเหตุทะเลาะกันเกิดขึ้น ทั้งสองฝ่ายอ่ะควรจะหันมาแก้ไขหรือว่าปรับตัวให้เข้ากันแบบนี้มากกว่านะคะ ไม่มีใครเพอร์เฟกต์ที่สุดเพียงแต่ว่าคุณอ่ะจะปรับตัวได้มากมายแค่ไหนก็เท่านั้นเอง สามข้อที่พูดไปเนี่ยค่ะ ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่มีอะไรอะค่ะ ขอให้พูด
Yeah.
ขอให้พูด ถ้าเป็นคนไทยอะโดยมากนะ พูดโดยเฉพาะสาวๆนะ จะงอน มีอะไรปั๊บงอน อันนี้ฝากเอาไว้เลยนะ ขีดเส้นใต้สามเส้นสำหรับสาวที่อยากจะคบสายฝอนะคะ คำว่างอนเนี่ยจะไม่ค่อยมี ไม่มีในนิยามของฝรั่งหรือว่าต่างชาตินะ ถ้ามีอะไรขอให้พูดไปเลยตรงๆนะคะ คือบางคนเนี่ยค่ะ เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้น สมมุติว่าคุณไม่พอใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วแฟนของคุณเนี่ยเห็นแล้วเออสีหน้าเปลี่ยน ถามว่าเป็นอะไรไหม อืม ไม่เป็นอะไร คือนิ่ง นิ่งเนี่ย เขาก็แบบ เออ แล้วยังไง นิ่งแล้วไม่บอกว่าคืออะไรอย่างเงี้ย คือสิ่งนี้จริงๆมันดูเป็นปัญหาที่ดูเล็กๆน้อยๆ ปัญญาอ่อน แต่จริงๆอ่ะเกิดขึ้นได้เยอะ แล้วมัน มันก็หนัก มากสะสมไปได้เรื่อยๆนะ
Yeah, well, just more
คะ
more work videos I
อยากจะบอกว่า
more business
ถ้าคุณมีประเด็นอะไรอะค่ะ ในใจคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้คุณไม่โอเคเลย ขอให้พูดออกไป
Yeah,
ส่วนตัวค่ะ ถ้าเหมือนกับคุยกับใคร อยู่แล้ว
Well, the good news is, you know, real estate
เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราโดนทอดทิ้งในช่วงเวลานี้เนี่ย
prices have definitely
เออเราก็พูดนะรู้สึกว่าเออเธอ แต่ว่าเรา
pretty much hundred percent of everything.
ปล่อยเวลาไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว แล้วเรารู้สึกเออแบบนี้ไม่โอเคละฉันฉันขอพูดหน่อย เราต้องคุยกันหน่อย เรารู้สึกว่า เธอเราโดนทอดทิ้งอยู่หรือเปล่าช่วงเวลานี้อะไรเงี้ย คือต้องพูดออกไปอ่ะจะไม่มีคำว่างอนอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ข้อหนึ่งเลย ไม่ต้องงอน พูดไปเลย ไม่พอใจอะไรก็คือพูด แต่พูดด้วยสตินะ พูดด้วยน้ำเสียงปกติที่เราคุยกัน พูดแบบผู้ใหญ่อ่ะเออ ไม่ใช่แบบ เธอไม่สนใจเธอ ด่า
Yeah, it's not really true.
คือโวยวายเกรี้ยวกราดใส่แบบเนี้ย
It's just,
อันนี้ ไม่ใช่นะ
I think it's just,
ขอให้พูดแบบปกติทั่วไปที่เรา
you know, not entourage or personal issues
เราคุยกันเนี่ย บอกเขาทำนองนี้นะคะ
My gut
เอ่อ จะทำให้
is telling me that ninety
คุณอะไม่ไม่
percent of people are drugs.
เหมือนเป็นเรื่องในใจอะเหมือนกับงอนเฮ้ยไม่รู้สักทีนี่ฉันงอน มากแล้วนะแบบเนี้ยนึกออกไหม
Masks or whatever it is that, you know,
ข้อที่สอง
they definitely aren't going out,
เขาบอกว่า
right?
เวลาที่มีปัญหาเรื่องอะไรอะค่ะ
Everybody else has been exposed.
ให้จบอะให้เคลียร์จบเป็นเรื่องๆไป เพราะบางคนนะมีปัญหาเรื่องนี้ปั๊บ
I mean, I think I, I think I probably have the answer.
เฮ้ย แล้วเรื่องเมื่อวานล่ะ แล้วเรื่องเมื่อวานก่อนมะรืนเมื่อเดือนที่แล้วล่ะ คือคุณอาจจะสะสมสะสมไปเรื่อยๆอะ มันเริ่มมาจากข้อแรก คือเวลามีอะไรแล้วไม่บอก มีอะไรแล้วแบบ อืม แล้วก็นิ่ง พอคุณนิ่งอ่ะ คู่ของคุณเขาก็ทำตัวไม่ถูกนึกออกไหมคะ แล้ว บางทีอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้รู้มากขนาดนั้น
Yeah,
คนเรามันต่างคนต่างจิตใจ ต่างพ่อต่างแม่พี่น้องยังทะเลาะกันเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณยังไงเข้ามาศึกษาดูใจกันคบ
exactly.
กันยังไงต้อง
Yes, because even these antibody tests aren't that accurate.
คุยกันเนาะ อ่ะ ข้อที่สองที่พูดไปก็คือ
Nothing is fucking close to accurate.
เวลามีปัญหาอะไรค่ะ พูดเป็นเรื่องๆ เคลียร์เป็น เรื่องๆเรื่องนี้จบแล้ว
So yeah, so maybe,
โอเค จบจบคือจบ
maybe, but maybe not. It's hard to say.
ไม่ใช่แบบผ่านไปอาทิตย์นึงอ่ะพูดเรื่องนี้อีกแล้วอะไร
But then some people's immune systems take it out entirely
เงี้ย เออแบบเนี้ย มันไม่โอเคนะคะ คุณต้องจัดการคุณเองก่อน
because, um, you know, I, I talk about the football coach, uh, like she
นะ ข้อที่ สามนะคะ เขาบอกว่า
takes the like twelve kids and
เหมือนบาง คนอ่ะจะรู้สึกว่า ฉัน
the only one that doesn't have it.
กลัวว่า
They all share the same class,
ถ้าฉันจะ พูดประโยคนี้ไป เนี่ย
like eleven out of twelve have it,
เขาจะเสียความรู้สึก
right? So and she doesn't.
แต่บางคนน่ะไม่รู้สึกว่าเฮ้ย
So,
ถ้าเราไม่พูดไปเนี่ย
right? So what does that mean?
เราก็เสียความรู้สึกเหมือนกันนะ นึกออกไหม บางคนอาจจะแคร์คู่มากกว่า แคร์ตัวเองเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่
Yeah, it just seems like,
ทำได้
you know, like I can
คือบางที
too much in an arena,
อ่ะ มันเหมือนพูดให้เคลียร์ให้เข้าใจกัน
you know, maybe,
น่ะ
you know, big mask all day long,
ดีกว่า การเก็บสะสม บ่มเอาไว้
otherwise their lives.
เยอะๆๆๆจนสุดท้ายไม่มีการทะเลาะกันเลย แล้วก็เลิกกันไปเลยแบบเนี้ยไม่ใช่เนาะ
Some people need
ถ้าเป็นคู่ที่ดีอ่ะอยากให้มีการคุยกัน
once, and I can't
บางคือเชื่อเหลือเกินแหละว่าคนเรามันต้องมีเหตุที่ ไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์
But it seems like you're doing all right.
แต่มันเป็นการปรับจูนให้เข้าใจ
You know, you you have
อ่ะเหมือนสมมติว่าแจงนะ แจงใส่กางเกงเอวสูงใช่ป่ะ
you have mom,
เออ แต่ว่าสมมติว่าแฟนแจงบอกว่าเฮ้ย
old mom,
กางเกงเอวสูงไม่ได้ ขอให้ใส่กางเกงเอวต่ำอะไรเงี้ย
you got this
คือนี่เห็น ปะ
kids and
ความเห็นไม่ตรงกันแล้ว
you gotta go
แต่เราชอบแบบเนี้ย เราเป็นสไตล์เนี้ย
pretty good.
เออ เราก็จะทำตัวแบบ นี้ไป
Only thing you have going is that
เ พราะเราชอบแบบนี้ แต่เราได้รู้แล้วว่า อ๋อ โอเค เขาไม่ชอบ ถ้าเราไปไหนกับเขา เราก็ไม่ต้องใส่กางเกงเอวสูงไป นึกออกไหม เออ คือต้องรู้ว่าต้องแบบมีอะไรปั๊บต้องพูดต้องคุยกันอะไม่ใช่แบบว่ามีอะไรปั๊บเก็บเก็บเก็บ พอสักพักหนึ่งสุดท้ายระเบิดลงแล้วก็ห่างหายกันไปแบบนี้นะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ ถ้าคลิปมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าอยากให้แจงพูดเรื่องอะไรก็เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ